หนูปลาไหว หลังนึงแล้วมี
หนูหลายหนูยอมรับว่าหนูหลาย
บ่เขา มีมีมีหูมีหยังมีหนูเลย แล้วมันสิออกเบิดสิบ่
เก็บมาเก็บยาซอง คือมือมันเป็นขา ดาบยาพันนะ สุดยอดเลย
ไหนให้ซ่องเด้
นี่มันเกี่ยวโลกง่ายก็เอาออกไปแล้วนี่
นะ
นี่ก็กล้องนี่ นี่นี่ว่านี่ โอ้ยบ่วง รุดเด้นี่
หลุดบ่
โอ้ยบ่วง
เออหลุดหลุด
ขาด
บ่นะ
รุดไปเลย ขาด
โอ้บ่วงขาดเลย
โอ้ยก็ตัวใหญ่อยู่เนาะ
บ่วงขาดเลยวะ
ขาดอีกเลย
อืม
โอ้มันกัดเลยเนาะ
เมื่อวานก็เบิ่งอยู่เลยเมื่อวานนี่
ไปแต่ว่ามันไปไปบ่ไกลเลยนี่อยู่แถวนี้ล่ะนี่คันบ่วงขาดติดไป
นี่ขาดมันบ่ขาดผมมันยาวมันไปได้อยู่แล้วบ่ของดอก
อ๋อไปได้อยู่
โอ้ย นี่ หาบ่วงมาใส่อีก
อืม
เที่ยวมองเที่ยวมันน่ะ
อยู่แถวนี้ล่ะมั้งนี่
นี่อยู่นี่โอ้ยบ่ได้เบิ่งไง
อยู่บ่
หนูหลาย
บิดบิดต้นขาดไว้เนาะมันจะบีบต้นขาด
ตอนนั้น
มันอยู่แถวนี้บ่ ฮะ
ไฟมันสิติดจะ มีขึ้นมีเต่าเนี่ย นี่มันบอกดาดามันแลนนั่นมันแลนดู
อืม
แลนเรื่องนี้อะไรตอน มันมีบ่วงหางที่ได้
อืม
แล้วเราบ่วงดานได้ผู้ใดอยู่มันขาด โอ้หลาย แล้วก็บ่วงมาหาง มีหูนึง หูนึงบ่ได้ห่างกันนี่ มีบ่วงบ่มีมีบ่วงมันขาดต้นนี้แหละเลยบ่มีบ่วงห่างบ่ได้เลยห่าง
อืม มันเป็น
นี่
อืม
ปวดได้บ่
เป็นด่านของมัน
มันกัด
ปวดดานลง
ไปเลย
มันกัดนี่บ่มันกัดผายบ่
ไปนี่ นี่ดานเนาะเสียบปุ๊บ
อืมกัดผาย
เสียบทั้งใจทั้งตึง
บ่วงไว้
แล้วสิยายยายเอาบ่วงที่ผุนมาใส่
ระวังมัน
ไว้แล้วนี่
ไม่ยังขาดเลยเนาะ
อืม
กัด
มันกัด
แล่นเขาแล่นออกมันก็
ฟองเนี่ย
มันกัดมันกัด
โดนเลย
นี่นี่ว่าอะไร
ไอ้มองเปิดน้ำเข้าไป
หลังนึงนี่บ่บ่ฉันบ่สูด
อืม
เดี๋ยวมองเปิดน้ำมันเปลี่ยนโยกให้มาอยู่โรงเรียน
เอาขึ้นมาเทิงบ่
ถึงมาถึงอยู่ ถึงมาถึงอยู่เด้
บ่วงบ่
มัน
บ่วงบ่
ใส่ด้านนั่นนะ
นี่นี่ต้องอย่างนี้
นี่ตัวเก่านี่ละนี่
ตัวนี้
แต่กูใส่ไว้เห็นบ่นี่
ตัวนี้ว่าท่านวันนี้
มึงใส่ใหม่นี่
ใส่ไม้เด้อหวาน
บ่
ตัวหวานใส่บอกมันเอาบ่วงมาผี
บ่
ถูดบ่วงมาเลยอุ้ยมันมีหนูอยู่เด้
อืม
นี่เดี๋ยวกับเขา
มันบดหน่อยผมเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่ละมองมองเปิดนะ
มีอะไรนี่
เออนี่นี่ ว่ามันใส่อยู่นั่นใส่
คือไปใหญ่ว่าไปใส่ฟองแก้วเนาะ
เออใหญ่ไหม
เพราะว่ามันมันต้องกินในแก้วนะ
เออ
ใหญ่ไหม
ใหญ่มากก็ได้ใหญ่มาก
ใหญ่เอาก่อนเฮ้ย ไปแล้ว
พูดไปเขาผมมัน
เอาไป
เออพรานเหา สูบยาซองไว้มื้อนี้
<laughs>
โอ้พี่บ่
เห็นบ่เห็นบ่
อืมอืม
เออข่อยว่าข่อยใส่ในด่านมันอยู่นะ เป็นด่านอยู่
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวคิดว่าอยู่
เออเอาเอาใหญ่มากเลย
ใหญ่ใหญ่ดู
คุณใหญ่ไปใส่หูคุณ
เดี๋ยวผมตรงนี้คนนี้ก่อน ว่ามันมี มีแถวนี้ไม่รู้ หมดละ แล้วก็อยู่หันมัน ขาดเลื่อนเนาะ
หนูตัวใหญ่ได้หน่อยเนาะ
ขาดขาดมันว่าใหญ่เติบอยู่
เพราะว่าเบิ่งเบิ่งแต่ห้อยมันกัด เบิ่งแต่ห้อยมันกัดหนูใหญ่นี่
ขาดขาดนี่คือใหญ่ อุ้ยด่ามันไง โอ้ตัวนี้
ใส่ใส่ร้านก็ได้
เออคันมองได้มองหมอก็ใส่เลย
โอ้ตัวนี้ก็หลุด มันก็เราอยู่
นะ
โอ้
หลุดบ่
ขาดอีก
ขาดบ่
ขาด
นี่คืออะไร
โอ้ ถ้าถ้าขาด
แตกเลยโอ้ยได้เลย
ถ้าขาดนี่บ่ธรรมดาเอาตัวนั้นล่ะใส่ใส่แทน
นี่แค่นี้เนาะโอ้
เออใส่เก่า
ยมันเที่ยว
ใส่รถใส่ใส่หันละ
ใส่แทน
นี่ นี่ว่าบริยามนี่มันกินกูเช่าที่ละคืน เพราะเขาเบิ่งอยู่หมู่บ้านเนาะ
ขาด มันขาดมันมันมันขาดนี่มันมันติดบ่วงติดไปนำบ่
บอกกับมันติดแล้วมันดึงดึงไปดึงมานี่มันบ่วง
ดง
ลวดลวดขาด
ปล่อยไปหลายชั่วโมงโพด
อ่านี่เห็นว่า
อืม
มันมัน ลวดเป็นขาด
อืม
อ่ะสิไป ไปใส่ลวดเราอยู่ ห้อยมันอันนี้มันยาว หลายหลังเลย คือแล้วเจ้าเจ้า หมุนเจ้าก็ยาวเจ้าก็ยาวไปด้วย
เนี่ยโยนมา ไม่ไม่
เออแล้วก็เจ้า เด้อมันหมุนเจ้าเจ้าก็ยาวนะ
อืม หมองไหนมองนี่บ่
แล้วก็ มันยาวมันยาวมันเข้าได้เลย
อืม
ว่าขาดดอก โอ้เรามันเลย คือง่ายเลยก็ขาด มันหน่อย
ใส่รถใส่ตรงนี้ละ
บ่ได้มันหน่อยมันขาด
ของเก่า
ใส่ อืมอืมโอ้
อืม
บักถอนกกหลักไปก็มีเด้เนาะ
มี ขอก็ต้องก็ไม่ไม่ของที่เก่าแล้วกับม้วน ขอยคนบ่ขาด
ใส่ลักลักเมื่อกี้นี่ที่โยนมานี่
อยู่ข้างใน
อืม ว่า
อ๋อ กันนะ เอาบ่วงขึ้นมาใหญ่ๆอีกหน่อย เออนั่นละ ดักหูเลย ดักหูเลย
จักหน่อย
บ่ได้ต้อง มีไหม หูดไหม โอ้ละ
ใกล้เคียงเลยเนาะ
เออ
นี่เนาะ
ละ
อ่าคืออยู่
ดักดักหูเลย ได้เหรอ นี่บ่วงหนึงนี่ตัวนี้ อย่าง
ลืมลืมสงสัยลืม
ฮะ ฮะ
ฮะ
บ่วงนี่เด้โอ้ขาดขาด
ขาดบ่อ๋อขาด
ขาดนี่บ่
เอาถือถือไปตัวเก่าอีกละ
ขาดขาด
ถือมาถือมา
นี่ก็ดีรู้รู้หลายเลยนี่ มันก็มีบ่วงห่างนี่
อืม
ว่าเราบ่บวก
แล้ว นี่เดี๋ยวที่สองทำหลังอยู่ตรงนี้ เรื่องถืองัดบ่วงมัน
เอ้ยเรา
โอ้
ว่าคักก็แอ่เนาะเออแอ่ธรรมชาตินะเด้
ลองแห้งขนาดเลย
เห็นบ่มันพอดผลโอ้มัน
อืม
คุยกันสิ นี่กันมีบ่วงใส่ดิกัน คือคือเลยเดี๋ยวนี้
อืม
มันบ่มีบ่วงใส่ อยู่ด่านนี่
มันก็แล่นวนอยู่หั่นล่ะ
ไปรอห่าง
นี่เลยเด้
นี่ละนี่ที่ชื่อนี่ละนี่ละหลังนี่
อืม
ป่ายแดง ตรงหน่อยกันนี่นะ
มองได้วะเนี่ย เฮ้ยเจ้าเหรอ
ไม่ไม่หลายนะ
โอ้ ลมแห้งลมแห้ง ดูครับลม ลมแรงมาก ดูนะ
เย็น
ดู
โอ้นี่นี่รอ
สุดยอด
เสียงลม ขณะนี้เวลาหนึ่งทุ่ม สามสิบนาทีนะครับลมแรงมากเลย อุณหภูมิจะได้เปียกตอนนี้มันอุณหภูมิ
สัญญาณบ่ บ่หายได้บ่ส่งได้บ่บอกเลย
โอ้ย สัตว์บ่วง
ประมาณนาทียี่ต่ำกว่ายี่สิบอยู่ดอก
คือวัดเลยล่ะ บ่วงใส่คือคือด้วยแหละ ห้อยมัน เกี่ยว ด้วยหลังนึงเลย
นี่บ่ ไม่ดีบ่ มีหมาอยู่บ่
บ่วงรูดรูดบ่วงอยู่ บ่มีแนวไม้เลย ยาไป